ท่านประธานสภาที่เคารพคะดิฉันนางผ่องศรีแซ่จึง จังหวัดศรีสะเกษเขต 8 พรรคเพื่อไทยนะคะวันนี้ดิฉันมีกระทู้ที่จะเรียนถามพระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นกระทู้เกี่ยวกับการลดความเหลื่อมล้ำในภาคชนบทโดยการสร้างสระว่ายน้ำในโรงเรียนและการปรับปรุงซ่อมแซมสนามกีฬาของอำเภอราศีสไลยนะคะท่านประธานที่เคารพคะอำเภอราศีสไลยเป็นอำเภอใหญ่ มีประชากรเกือบ 80,000 คน มีโรงเรียนมัธยม 7 โรงเรียนมีโรงเรียนประถมศึกษาพร้อมโรงเรียนขยายโอกาส 48 โรงเรียนมีนักเรียนนักศึกษารวมกันทั้งหมดพร้อมทั้งอาชีวศึกษาและ เอกชนอีก1แห่ง10,000 กว่าคน นะคะคนราศีสไลยรักกีฬาค่ะชอบเล่นกีฬาเป็นนิสัย เราจะสนับสนุนให้ลูกหลานได้เล่นกีฬาแล้วเราก็มีนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษหลายคนเช่นท่านอัญชัยบริบาลนี่เป็นนักกีฬาทีมชาติฟุตบอลนะคะวันดีคำเอี่ยมเป็นนักกีฬาเหรียญทองแดงโอลิมปิกยกน้ำหนักค่ะแล้วรอบๆบ้านเราศิลาลาดมีรักสิทธิ์ แผ่นศิลามีภูริศแผ่นศิลานักกีฬาเหรียญทองเอเชียนเกมและซีเกมข้างบ้านเราอีกข้างหนึ่งคือยางชุมน้อยมีสุรชัยศรีหวงศ์นักวิ่งเราเคยจัดกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดนะคะท่านประธานเพราะเรามีแม่น้ำมูลเรามีหาดทรายที่สวยงามคิดว่าอำเภออื่นอาจจะจัดยาก แต่วันนี้ท่านเชื่อไหมคะว่าสนามกีฬาอำเภอราศีสไลยที่ตั้งอยู่ในโรงเรียนราศีสไลยนั้นสร้างมาเมื่อ 20 กว่าปีแล้วขอภาพด้วยนะคะ ขอภาพด้วยนะคะจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะท่านประธานไม่ลู่วิ่งมองไม่เห็นละเวลาจะแข่งกีฬาก็ต้องมาขีดเส้นกัน แล้วสนามนี้เป็นสนามที่เราใช้แข่งขัน ทั้งหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกีฬาโรงเรียนหรือแม้แต่กีฬาของชุมชนของชาวบ้าน นะคะไฟฟ้าก็ไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ไม่มีลู่วิ่งก็ไม่มีแต่เราก็ยังรักกีฬาอยู่เหมือนเดิมนะคะท่านประธานวันนี้เราก็ยังมีทศพลการปลูกและมีนักกีฬาคนอื่นอีกเยอะแยะที่ดิฉันไม่สามารถจะเอ่ยถึงได้หมดเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ฉันคิดว่ามันน่าจะได้รับการปรับปรุงมันน่าจะได้รับการซ่อมแซมหรือแม้แต่จะได้รับควรจะได้รับการจัดสรรเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเป็นรางวัลให้แก่อำเภอนี้ที่มีนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติวันดีคำเอี่ยมสมัยเป็นนักกีฬานี้นะคะเขาไปเยี่ยมบ้านเพราะว่าเป็นประเพณีว่าเวลามีนักกีฬาที่เราสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติเราก็จะจัดการต้อนรับนะคะแห่แหนกันไปก็ไปแวะ ตรงนั้นตรงนี้ดิฉันได้จัดสรรให้วันดีคำเอี่ยมนี่มีเวลาได้ไปพบน้องๆนักเรียนหลายโรงเรียนท่านประธานเชื่อไหมคะว่าเด็กตื่นเต้นมาก เขาดีใจเขามีความสุขเขาถ่ายรูปกันแล้วเขาก็อยากเป็นนักกีฬาเหมือนพี่ๆแม้แต่ธนัญชัยวงศ์จอมที่เล่นเป็นนักกีฬาฟุตบอลเพราะนั้นอันนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีงามของอำเภอราศีสไลยดิฉันยังคิดว่าถ้าหาก สิ่งเหล่านี้นะคะ สนามกีฬานี้ถ้าได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมให้มันมีลู่วิ่งที่มีมาตรฐานมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มันจะเป็นแรงจูงใจให้ลูกหลานของเราได้กลับมา อยากเล่นกีฬาและอยากเป็นนักกีฬาเหมือนรุ่นพี่ๆเขา บรรยากาศในการเล่นกีฬาในวันนี้ไม่มีที่เล่นค่ะเด็กก็ไปเล่นตามสนามตามทุ่งนาก็มีนะคะแต่ถ้าสร้างตรงนี้หรือซ่อมแซมปรับปรุงให้มันดีมีมาตรฐานลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเขาก็จะจูงกันมาตอนเย็นมาออกกำลังกายมันจะสร้างความรักความสามัคคีนะคะมันจะสร้างซึมซับลักษณะนิสัยของการเคารพกฎเกณฑ์เคารพกติกาการเป็นพลเมืองที่ดีอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขซึ่งเป็นสุดยอดปรารถนาของฝ่ายปกครองและบ้านเมืองที่จะมี ประชากรที่มีคุณภาพมีคุณสมบัติเหล่านี้นอกจากนั้นนะคะยังจะเป็นการสร้างนิสัยที่ดีงามให้เด็กและสำคัญที่สุดที่ฉันทำเรื่องนี้อยู่ก็คือ วันนี้เราต้องยอมรับว่าเด็กเราเยาวชนเรามีปัญหาเรื่องยาเสพติดมีปัญหาเรื่องความรุนแรงมีปัญหาเรื่องอบายมุขแต่ถ้าเขามีแหล่งใดแหล่งหนึ่งโดยเฉพาะกีฬาเนี่ยให้เขาใช้เวลาเหล่านั้นมาเพื่อทำเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพต่อร่างกายเขาจะหลีกจากเรื่องเหล่านั้นเชื่อว่าทำได้ดีด้วยนะคะท่านประธาน เพราะฉะนั้นดิฉันจึง อยากจะ เรียนต่อไปอีกอย่างหนึ่งว่าในรอบชนบทของเราไม่เคยมีสระว่ายน้ำเกิดความฝันว่าทำอย่างไรเราจะมีสระว่ายน้ำสักแห่งหนึ่งไหมในรอบนอกตัวจังหวัด เพื่อให้ลูกหลานและเด็กเยาวชนของเราที่เป็นทั้งโรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถมศึกษาวิทยาลัยเทคนิคหรือแม้แต่ลูกหลานผู้ปกครองที่ไม่ต้องวุ่นวายพาลูกหลานเสียค่าเดินทางค่าอะไร ไปที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้ลูกหลานได้ลงสระบ้างได้สัมผัสสระว่ายน้ำบ้าง นั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือถ้ามีสระว่ายน้ำเนี่ย มันจะช่วยให้เด็กได้ฝึกทักษะในการว่ายน้ำซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าวันนี้อำเภอราศีสไลยและใกล้เคียงเมื่อก่อนสมัยดิฉันเป็นเด็กดิฉันไม่มีปัญหานะคะดิฉันว่ายน้ำได้ ตกน้ำไม่ตายแน่นอนแต่ณวันนี้เราไม่สามารถที่จะ ใช้แม่น้ำมูลที่เป็นแม่น้ำหลักของอำเภอนี้ให้เด็กได้ลงฝึกทักษะในการว่ายน้ำได้เลยค่ะท่านประธานเพราะว่าพอสร้างเขื่อนราศีสไลขึ้นมาน้ำใต้เขื่อนก็ไม่มีละพอหน้าน้ำหลากน้ำก็หลากเต็มไปหมดเลยลงว่ายน้ำไม่ได้เพราะนั้นเด็กๆพวกนี้ขาดโอกาสอย่างยิ่งเลยในการที่จะฝึกทักษะแม้เพียงแค่ช่วยให้ตัวเองปลอดภัยจากการตกน้ำตายนะคะท่านประธานก็ยังไม่มีเพราะนั้นดิฉันก็อยากจะขอไปทางพระท่านนายกนี่แหละลองให้โอกาสลดความเหลื่อมล้ำเหล่านี้ให้เด็กในชนบทเขามีโอกาสได้สัมผัสสระว่ายน้ำสักแห่งหนึ่งได้ไหมอย่างน้อยรอบๆอำเภอที่อยู่ใกล้เคียงกันเช่นศิลาลาดบึงบูรยางชุมน้อยหรือแม้แต่โพสีสุวรรณนะคะก็จะได้มาใช้สระเหล่านี้ร่วมกันโดยจัดเป็นตารางเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้เขาได้รู้ว่าการลงสระเป็นยังไงฝึกทักษะว่าว่ายน้ำที่จะให้ปลอดภัยเป็นยังไงและแม้แต่การที่จะสร้างนักกีฬาที่จะเป็นนักว่ายน้ำในอนาคตได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นดิฉันจึงอยากจะ เรียนถามว่า ท่านรัฐบาลมีนโยบายที่จะสร้างสระว่ายน้ำในระดับอำเภอ ของโรงเรียนราศีสไลหรือไม่อย่างไร ถ้ามีจะสามารถดำเนินการได้เมื่อใดขอทราบรายละเอียดค่ะ
ขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียน ประธานสภาที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ผมนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้เป็นผู้ชี้แจงการตอบกระทู้ซึ่งจากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในคำถามที่หนึ่งนะครับรัฐบาลจะมีนโยบายการสร้างสระว่ายน้ำในระดับอำเภอในโรงเรียนราศีสไลได้หรือไม่อย่างไร ซึ่ง ตัวผมเองก็ต้อง พูดถึงนโยบายก่อนนะครับซึ่งนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีนโยบายว่า ในทุกๆปี เราจะมีเยาวชนของเราเนี่ยเสียชีวิตจากการที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็คือจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยประมาณปีหนึ่ง800 ถึง 900 คน เพราะฉะนั้น นโยบายหลักของท่านนายกก็เลย แจ้งมา สั่งมาทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็มอบหมายให้กับกรมพละ ว่าจะต้องหาวิธีทำอย่างไรในการสร้างสระว่ายน้ำประจำอำเภอหรือประจำตำบล ในพื้นที่ที่ในจังหวัดนั้นๆไม่มีสระว่ายน้ำหรือถ้าเป็นจังหวัดที่ใหญ่ก็ ที่อยู่ใน รัศมีของการเดินทางนี้ไม่ห่างไกลกันมากจนเกินไปให้พยายามบรรจุงบประมาณในการจัดสร้างสระว่ายน้ำ ซึ่งเมื่อในปี 2564กรมพละได้งบประมาณจากสำนักงบประมาณ เป็นเงิน208,800,000 บาทเศษนะครับซึ่งเป็นงบประมาณที่จะนำมาจัดสร้างสระว่ายน้ำแล้วก็สอนให้ เด็กเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำการฝึกซ้อมและรู้ถึงทักษะการว่ายน้ำและทักษะในการ ช่วยชีวิตตนเองในขณะที่ ไปเล่นน้ำแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ซึ่งทางกรมพละในปี 2564 เนี่ยเราได้งบประมาณเท่านี้เราสร้าง สระว่ายน้ำทั้งหมด 12 แห่งนะครับซึ่งได้มีการทำการจัดซื้อจัดจ้างไปทั้งหมดแล้วนะครับ ในกรณีของ โรงเรียน ราศีสไลนะครับ ของท่านได้ส่งมาที่กรมพละส่งมาทางกระทรวงเรียบร้อยแต่บังเอิญว่าขาดเอกสารบางอย่างซึ่งผมให้ทางกรมพละประสานกับทางเจ้าหน้าที่พละประจำอำเภอให้ติดต่อกลับไปที่โรงเรียนว่าเอกสาร ต่างๆที่ ยังไม่ได้เรียบร้อยตรงนี้ยังไงช่วยทำเอกสารกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะการที่ว่า มีผู้แสดงเจตจำนงในการสร้างสระว่ายน้ำทั้งประเทศในแต่ละปีนี้หลายสิบแห่งด้วยกันแต่งบประมาณปี 2564 เราได้เพียง 12 แห่งเพราะฉะนั้นหากว่า ทางโรงเรียนราศีสไลเนี่ย ได้ทำเอกสารมอบเอกสิทธิ์หรือทำตามกฎเกณฑ์ที่กรมพละได้กำหนดไว้เรียบร้อยตัวผมเองก็จะนำเข้ามาบรรจุ ในปี 2566 นะครับซึ่ง ทำไมถึงผมถึงบอกว่าบรรจุในปี 2566 เพราะในกรณีงบประมาณของกรมพละที่ได้ไปจาก สำนักงบประมาณเนี่ย ในปี 2565 ถูกตัดงบประมาณไป 46% เพราะฉะนั้นกรมพละ เหลืองบประมาณใช้จ่ายทั้งหมดแค่ 54% ไม่มีโอกาสที่จะไปทำการพัฒนาหรือซ่อมหรือ สร้าง ไม่ว่าจะสระว่ายน้ำหรือสนามกีฬาอะไรก็แล้วแต่ที่กรมพละ มีหน้าที่ดูแลนะครับแต่ก็ในปี 2564 จังหวัดศรีสะเกษก็ได้สระว่ายน้ำไป1ตำบลนะครับที่ตำบล ห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษซึ่งได้มีการจัดซื้อจัดจ้างไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมก็จะ นำข้อหารือของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติไปหารือกับทางอธิบดีกรมพละว่า จะมีโอกาสหรือวิธีการใดหรือไม่ถ้าหากว่างบประมาณ ใช้จ่ายในปี 2565 หากว่ามีงบเหลือจ่ายผมก็จะพยายามว่าทำอย่างไรได้จัดการให้กับอำเภอศรีสไลไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่เป็นสระว่ายน้ำหรือจะเป็น ลู่ยางสำหรับสนามที่ท่านได้กล่าวไปเบื้องต้นนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอเชิญพงศรีถามคำถามที่สองครับ
ค่ะท่านประธานคะ ท่านคงเคยได้ยินเพลงนี้นะคะกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษป้องกันกิเลสสร้างคนให้เป็นคนท่านประธานคะกีฬานี้มันสร้างคนให้เป็นคนจริงๆนะคะอย่างน้อยที่สุดก็คือเรื่องของกฎกติการะเบียบวินัย ความมีวินัย จะทำให้เขาเป็นนักกีฬาได้แล้วเวลาเขามารวมกลุ่มกันเล่นกีฬานี่จะต้องมีกฎจะต้องมีกติกาและกติกาแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกันแต่แน่นอนต้องมีกฎต้องมีกติกาในการเล่นกีฬาในการอยู่ร่วมกันในการแข่งขันเพราะนั้นอันนี้มันจึงสร้างคนให้เป็นคนได้อย่างแท้จริงดิฉันเชื่อเช่นนั้นจริงๆด้วยเพราะว่าดิฉันเป็นครูมาก่อน แล้วเคยเป็นผู้จัดการทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนด้วยเราภาคภูมิใจวันนี้เมื่อ 2-3 วันโรงเรียนส้มปล่อยก็ไปแข่งขัน ปิงปองนะคะก็ได้เหรียญทองได้เหรียญเงินมา10 เหรียญประมาณนั้นนะคะแล้วเหรียญทองแดงอีก10 กว่าเหรียญในระดับจังหวัดของเราเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมจริงๆแต่ถ้าเรามีสนามที่มันจะ มีมาตรฐานมีอุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกมันจะทำให้เด็กของเรามีโอกาสมากขึ้นไม่ใช่เพียงแค่เด็กนะคะผู้เฒ่าผู้แก่ครอบครัวก็จะทำให้อบอุ่นมั่นคงสนุกสนานเพลิดเพลินมีที่ไปมีที่พักผ่อนหย่อนใจมีที่ที่จะไปร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสร้างความรักความสามัคคี เพราะนั้นกีฬาจึงเป็นการสร้างคนอย่างแท้จริงสร้างความเป็น คนโดยความมีระเบียบวินัยในการดำรงชีวิตซึ่งจะทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในการดำรงชีวิตของความเป็นคนเพราะนั้นดิฉันจึงอยากจะขอเรียนถามคำถามที่2นะคะ รัฐบาลมีนโยบายจะปรับปรุงสนามกีฬากลางของอำเภอราศีสไลยซึ่งสมควรจะปรับปรุงให้มีลู่วิ่งและสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมาตรฐานเพื่อรับใช้คนในอำเภอราศีสไลยทุกองค์กรทุกหน่วยงานนักเรียนนักศึกษาตลอดจน ชุมชนของแวดล้อมอำเภอราศีสไลยด้วยหรือไม่อย่างไรขอทราบรายละเอียด
ครับขอเชิญรัฐมนตรี ครับพองศรีนั่งลงนะครับ นั่งลงได้ครับครับ เรายืนคือการประท้วง <laughs> เชิญรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานครับ จากกรณีท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติมีถามคำถามที่สองว่ารัฐบาลมีนโยบายจะปรับปรุงสนามกีฬากลางอำเภอราศีสไลยซึ่งสมควรจะปรับปรุงให้มีลู่วิ่งและสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมาตรฐานหรือไม่อย่างไร ก็ขอย้อนกลับไปที่เดิมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ การที่ ทางอำเภอราศีสไลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสระน้ำก็ดี เรื่องของสนามกีฬาซึ่งมีการทำสนามกีฬาไปแล้วแต่ต้องการพัฒนาเรื่องของลู่วิ่งซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะเป็นลู่วิ่งที่เป็นในลูกรังแน่นอนครับการที่เยาวชนของเราลงไปทำการแข่งขันกีฬาก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควรแล้วก็อาจจะมีโอกาสประสบอุบัติเหตุได้นะครับซึ่งตัวผมเอง ในขณะที่เป็น เด็กอยู่ก็เคยได้ใช้สนามแบบนี้และตัวผมเองก็ เป็นอดีตนักวิ่งนะครับซึ่งก็ในโรงเรียนผมก็เป็นนักกีฬาคนหนึ่งแล้วก็เป็นนักกีฬาคนหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เน้นย้ำกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาว่า ขอให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ให้เชิญชวนให้ คนไทย เยาวชนไทยหรือใครที่อยู่ในประเทศไทย ให้มาออกกำลังกายให้เป็นนันทนาการ และมีข้อจำกัดว่าในปี 2567 คนไทยทั้งประเทศ 45% ต้องเล่นกีฬาให้เป็นนันทนาการนั่นคือเป้าหมายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่พวกเราจะต้องวิ่งเข้าไปสู่เป้าหมายตรงนั้นนะครับ แน่นอนครับ ทาง โรงเรียนราศีสไลด์ที่ต้องการลู่วิ่งเท่าที่ผมได้เห็นภาพจากการฉายสไลด์ของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งกระทรวงซึ่งทางนโยบายของรัฐบาล ตอนนี้ก็ต้องการที่จะนำยางพาราไปผลิตเป็นผสมในลู่วิ่งซึ่งจะเป็นการช่วยชาวเกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งเท่าที่ทราบจังหวัดศรีสะเกษก็มีสวนยางถึงหลายแสนไร่นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะ ช่วยทำให้ ราคายางได้มีราคาที่สูงขึ้นแต่การที่เราจะทำให้สูงขึ้นเราก็ต้องคิดว่า ในประเทศไทยเราสำหรับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเราสามารถนำยางพาราเนี่ยมาทำเป็นลู่วิ่งหรือทำเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นได้หรือไม่ ลู่วิ่งก็เป็นอีก อย่างหนึ่งที่ได้รับการจัดสรรว่าถ้าหากว่ามีโรงเรียนไหนมีความพร้อมหรือสนามกีฬาตำบลไหนมีความพร้อมเราก็พร้อมที่จะให้กรมพละลงไปทำการ ทำลู่วิ่งให้แต่นั่นหมายความว่าเรามีสนามแล้วแต่ขาดลู่วิ่งซึ่งทางกรมพละพร้อมที่จะไปดำเนินการให้ในสิ่งเหล่านี้ต้องเรียนให้ทราบว่าก็ย้ำกลับไปที่เดิมนะฮะว่าจากการที่โรงเรียนราศีสไลด์ก็อาจอย่างที่ว่าในเรื่องของสระน้ำก็ดีในเรื่องของสนามกีฬาก็ดีก็ขอให้ช่วย จัดเรื่องของเอกสารที่ยังไม่ครบมาให้ครบซึ่ง ก็คงจะต้องผมก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่พละประจำอำเภอไปทำการประสานซึ่งเรื่องนี้ผมได้หารือกับทางอธิบดีกรมพละไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่า เราพยายามที่จะจัดการในเรื่องของลู่วิ่งซึ่งลู่วิ่งแล้วเนี่ยก็งบประมาณก็ไม่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นใน2ข้อไม่ว่าข้อ1หรือข้อ2ผมก็จะพยายามจัดการให้ได้ ในงบประมาณปี 2565 ในเรื่องของงบเหลือจ่าย ถ้าหากว่างบเหลือจ่ายไม่มีเหลือแล้วผมก็จะบรรจุเข้าไปในงบประมาณปี 66 ให้ทันทีซึ่งตอนนี้เราก็ทยอยทำงบประมาณซึ่งในเรื่องของโรงเรียนราศีสไลเราได้เข้าไปอยู่ในลำดับที่จะ ขอไปทางสำนักงบประมาณเพื่อจัดสรร ให้มีงบประมาณลงไปทำการสร้างสระว่ายน้ำแล้วก็ สร้างลู่วิ่งของโรงเรียนราศีสไลแต่ทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับก็ขอ กราบเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติยังไงก็ช่วยประสานทางโรงเรียนว่าด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการมอบพื้นที่มาให้กับกรมพละถ้าหากว่าท่านไม่มอบพื้นที่ให้กรมพละกรมพละไม่มีอำนาจที่จะเข้าไปในพื้นที่นั้นๆนะครับเมื่อกรมพละสร้างหรือซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยกรมพละจะก็ทำงานมอบคืนให้กับโรงเรียน ไปดำเนิน การดูแลรักษาแต่สิ่งประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับจากการที่กรมพละได้สร้างสนามกีฬาก็ดีสระว่ายน้ำก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่กรมพละดูแล ประเด็นที่เกิดปัญหาณปัจจุบันนี้ก็คือว่าเมื่อสร้างสนามกีฬาเสร็จแล้วกรมพละได้ส่งมอบให้เขากับเจ้าของพื้นที่ ก็ มักจะประสบปัญหาว่าเจ้าของพื้นที่เนี่ยไม่ยอมรับมอบปัญหาอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาของเรื่องการเมืองท้องถิ่นนะครับ ที่ว่าในยุคนายกท่านหนึ่ง ขอมาทางกรมพละได้ทำการเอางบประมาณและลงไปสร้างสนามกีฬาให้แต่พอเราสร้างสนามกีฬาเสร็จ เราส่งมอบบังเอิญว่าเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย นายกท่านใหม่ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้สำหรับการดูแลรักษาเพราะฉะนั้นผมก็ขอฝากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านนะครับว่า กรณีอย่างนี้ขอให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเนี่ยทำความเข้าใจกับผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะรับตำบลเทศบาลหรืออบจ.ว่าถ้าหากว่าจะมีการ สร้างสนามกีฬาในโรงเรียนหรือสถานในที่สาธารณะขอให้ช่วยทำประชาพิจารณ์แล้วให้ชาวบ้านเนี่ยร่วมกันลงสัตยาบันว่าถึงแม้ใครจะมาเป็นผู้บริหารเมื่อสร้างเสร็จแล้วขอให้ผู้บริหารช่วยรับกลับไปและตั้งงบประมาณในการดูแลรักษาในสนามหรือสระว่ายน้ำต่างๆนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมก็ต้องขอความกรุณาไปทางสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านทุกจังหวัดและทุกเขตนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เมื่อเราสร้างไปแล้วก็เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณของแผ่นดินแต่เมื่อสร้างเสร็จ มอบให้ท่านท่านไม่รับก็กลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่าซึ่งปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเรามีพื้นที่ที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยมากมายพอสมควรซึ่งตรงนี้ผมก็ขอชี้แจงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ครบถ้วนนะครับบอกสิครับ ก็ขอบคุณทั้งสองฝ่ายนะครับได้กระจ่างชัดทั้งผู้ถามและผู้ตอบครับ กระทู้ถามต่อไปเป็นกระทู้ถามทั่วไปที่ 1.2.2